แผนการดำเนินงานโครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ และโครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพประจำปี 2569 หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการได้แก่กองทัพบก โดยศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดทุพพลภาพ และครอบครัวเป็นส่วนปฏิบัติหลัก และสมาคมแม่บ้านทหารบกเป็นส่วนสนับสนุน วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้ครอบครัวกำลังพลซึ่งมีบุตรที่มีความต้องการพิเศษ และคู่สมรสที่ทุพพลภาพ ได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสม เป็นระบบและต่อเนื่อง การดำเนินงานตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับครอบครัวของกำลังพล โดยทีม3ประสาน ซึ่งประกอบด้วยผู้บังคับหน่วยหรือผู้แทน ทีมแพทย์ และสมาชิกแม่บ้านของหน่วย การประชาสัมพันธ์โครงการตลอดจนสิทธิประโยชน์ให้ครอบครัวกำลังพล และผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายได้รับทราบ ตัวชี้วัดความสำเร็จ 1. บุตรที่มีความต้องการพิเศษและคู่สมรสที่ทุพพลภาพ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยสังเกตจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพร่างกายและจิตใจ 2. สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขา รายงานผลการดำเนินงาน ให้สมาคมแม่บ้านทหารบกทราบปีละ 2 ครั้ง 3. ผู้เกี่ยวข้องในการดูแลโครงการ มีการประสานการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง การประเมินผล 1. กรมแพทย์ทหารบกเป็นผู้ดำเนินงานหลักในการประเมินผลโครงการตามตัวชี้วัดเป็นราย 6 เดือนและรายปี โดยสรุปผลการประเมินให้สมาคมแม่บ้านทหารบกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบ แผนในการดำเนินงานประจำปี 2569 1. สำรวจข้อมูลเด็กที่มีความต้องการพิเศษและคู่สมรสที่ทุพพลภาพในทุก 6 เดือน และดำเนินการประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องในการจัดทำฐานข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน 2. เมื่อสำรวจพบเด็กพิเศษและคู่สมรสที่ทุพพลภาพเพิ่มเติม ประสานสมาคมแม่บ้านทหารบก เพื่อเร่งดำเนินการช่วยเหลือเบื้องต้น เช่น การจัดหาวีลแชร์ ที่นอนลม เตียงนอน การใส่ขาแขนเทียม หรืออื่นๆที่จำเป็น 3. ต้องให้การรักษาอย่างต่อเนื่องตามคำวินิจฉัยของแพทย์ โดยกรมการแพทย์ทหารบก ได้จัดตั้งเครือข่ายผู้ประสานงานสายแพทย์ จากในสังกัดกรมแพทย์ทหารบกทั้งหมด 37 แห่งทั่วประเทศ เพื่อเยี่ยมและติดตามผลการดูแลบุตรที่มีความต้องการพิเศษ และคู่สมรสที่ทุพพลภาพ ที่พักอาศัยอยู่ในเขตรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง แม้เป็นครอบครัวของกองทัพภาคที่ 4 แต่ย้ายไปอาศัยในภูมิภาคอื่น ก็ยังได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง 4. ขอความอนุเคราะห์ให้หน่วยต้นสังกัด สนับสนุนยานพาหนะในการเดินทางไปโรงพยาบาลของกองทัพบก หรือโรงพยาบาลอื่นๆในพื้นที่ ในกรณีต้องการการรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ 5. จัดให้มีการเยี่ยมบ้านในระบบ3ประสาน เพื่อติดตามอาการรับทราบความต้องการช่วยเหลือ ให้คำแนะนำในการดูแลที่เหมาะสม ตลอดจนให้กำลังใจครอบครัว และผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลอย่างน้อย1ครั้งต่อ 6 เดือนการเยี่ยมบุตรที่มีความต้องการพิเศษและคู่สมรสที่ทุพพลภาพ เรื่องที่ควรเข้าไปติดตามในการเยี่ยมได้แก่ 1. เยี่ยมเยียนความเป็นอยู่ ตลอดจนแนะนำและช่วยเหลือด้านที่พักอาศัย 2. ช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งอุปโภคบริโภค และสิ่งอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล 3. สอบถามติดตามการรักษาและอาการในปัจจุบัน 4. สอบถามติดตามการได้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆ 5. แนะนำในการทำบัตรคนพิการ และการเข้าร่วมโครงการตามมาตรา 35 วงเล็บ 3 และมาตรา 35 วงเล็บ 7 สิทธิที่พึงได้รับ 1. รับเงินจากรัฐบาลสนับสนุน โดยเทศบาลโอนเข้าบัญชีให้ผู้พิการหรือผู้ดูแลโดยตรง เดือนละ 700 บาท 2. เงินสังเคราะห์จากกองทัพบก 6,000 บาทต่อคนต่อปี โดยโอนเงินเข้าบัญชีของกำลังพลโดยตรง 3. สมาคมแม่บ้านทหารบก มอบถุงยังชีพ 5,000 บาทต่อคนต่อปี โดยโอนเข้าบัญชีของหน่วย และผู้บังคับหน่วยเป็นผู้มอบเงินให้กับกำลังพลต่อไป โครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพล กองทัพบกที่ปลดทุพพลภาพและครอบครัว ตามนโยบายของกองทัพบกที่มุ่งเน้นให้กำลังพลและครอบครัวได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยส่วนที่รับผิดชอบได้แก่ ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดทุพพลภาพ และครอบครัวระดับกองพลขึ้นไป ยกเว้นหน่วยกรมทหารพราน สามารถประสานรายละเอียดที่ฝ่ายกำลังพลของหน่วยได้โดยตรงแผนการดำเนินงานเข้าร่วมโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพลกองทัพบกที่ปลดทุพพลภาพและครอบครัว ประจำปี 2569 ปัจจุบันอยู่ระหว่างการจับคู่โครงการกับสถานประกอบการที่ให้การสนับสนุน โดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการตามมาตรา 35 วงเล็บ 7 ในปี 2569 จะได้รับเงินในการดำเนินการแบ่งเป็น 2 งวดได้แก่ งวดที่ 1 ในเดือนเมษายนจำนวน 63,005 บาท และงวดที่ 2 ในเดือนมิถุนายนจำนวน 60,000 บาท รวมทั้งหมด 123,005 บาท ทั้งนี้มีบุตรของกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษ ในส่วนของกองทัพภาคที่ 4 เข้าร่วมโครงการมาตรา 35 วงเล็บ 7 จำนวน 3 โครงการ สำหรับคู่สมรสที่ทุพพลภาพในปี 2569 ไม่มีผู้เข้าร่วมโครงการปัจจุบันกองทัพภาคที่ 4 มีบุตรของกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 78 ราย โดยสถิติในปี 2560 ถึงปี 2568 ใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการมาตรา 35 วงเล็บ 7 จำนวน 103 โครงการ และมาตรา 35 วงเล็บ 3 จำนวน 2 โครงการ คู่สมรสที่ทุพพลภาพ ปัจจุบันจำนวน 16 ราย โดยสถิติในปี 2560 ถึง 2568 ใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการมาตรา 35 วงเล็บ 7 จำนวน 15 โครงการ และมาตรา 35 วงเล็บ 3 จำนวน 3 โครงการ สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 ได้เข้าประสานงานกับศูนย์ออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคน Universal Design Center จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง เพื่อเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการปรับพื้นที่และการจัดอุปกรณ์ภายในบ้านให้เหมาะสมกับบุตรที่มีความต้องการพิเศษทำให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ดียิ่งขึ้น
สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 ให้ความสำคัญกับการสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพและมีคุณธรรม โดยมีโครงการค่ายเยาวชนเกิดขึ้นมากมายเช่น 1. การพัฒนาสนามเด็กเล่นภายในหน่วยแต่ละพื้นที่ ให้สนามเด็กเล่นมีของเล่นที่ปลอดภัย ส่งเสริมพัฒนาการ อยู่ในพื้นที่สะอาดปลอดภัย มีการนำเอาวัสดุเหลือใช้มาดัดแปลงให้เป็นของเล่นเด็ก และให้เด็กมีส่วนร่วมในการทำสนามเด็กเล่นด้วย 2. โครงการเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเยาวชน โดยรวบรวมลูกหลานในค่ายมาเรียนสมาธิรับฟังธรรม บวชภาคฤดูร้อน โดยใช้พุทธสถานในแต่ละค่ายเป็นที่ทำกิจกรรม เพื่อส่งเสริมความดีงาม 3. ในฤดูร้อนนักมีเด็กแอบไปเล่นน้ำตามคูคลองแม่น้ำและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จึงมีโครงการสอนเด็กๆให้เอาตัวรอด เมื่ออยู่ในภาวะกำลังจะจมน้ำ และช่วยเหลือเพื่อนที่กำลังจมน้ำอย่างถูกวิธี และการทำ CPR เพื่อช่วยชีวิตคน 4. โครงการสอนเด็กเล็กที่ติดอยู่ในรถ การปลดล็อกรถ การขอความช่วยเหลือเมื่อติดอยู่ในรถ 5. ส่งเสริมให้เด็กๆแยกขยะในบ้าน และนำขยะไปขายที่ธนาคารขยะ เพื่อแลกเงินค่าขนม มีการจัดทำสมุดบันทึกการขายของเด็กๆ และเมื่อขายครบ 150 บาท ผู้บังคับหน่วยจะให้รางวัลเพิ่มอีกเท่าตัว ทำให้เด็กมีความขยันขันแข็งในการดูแลสิ่งแวดล้อม 6. ส่งเสริมให้เด็กพึ่งพาตนเอง นำเด็กไปเรียนการทำปุ๋ย การห่มดิน การปลูกพืช การเลี้ยงไก่ไข่ ที่ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร แล้วให้เด็กๆลงมือเพาะเมล็ดพันธุ์ผักเอง ปลูกเอง รดน้ำเอง ให้อาหารสัตว์เอง เก็บผลผลิตขายเอง ที่จะเปิดขายสัปดาห์ละครั้งที่ตลาดห้องเย็นภายในกองพลทหารราบที่ 15 7. โครงการพาเด็กๆลูกหลานกำลังพลออกไปทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ขนบประเพณีวัฒนธรรม กีฬาและธรรมชาตินอกค่ายในช่วงปิดเทอม 8. โครงการพาเด็กๆให้ทำงานจิตอาสา ช่วยบรรจุถุงยังชีพ ช่วยเก็บขยะที่ชายหาด ช่วยปลูกต้นไม้ เพื่อให้เขารู้จักให้และทำความดีเพื่อคนอื่นๆที่อยู่ร่วมสังคม 9. โครงการสอนดนตรีสำหรับเด็กสร้างความสามารถพิเศษความสุนทรีให้กับเด็ก ทำให้เด็กๆได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จากการดำเนินงานตามโครงการสมาคมแม่บ้านทหารบกที่ได้กล่าวไปแล้ว สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 15 ได้ให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงการถวายพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในพื้นที่รับผิดชอบในพื้นที่ 3 จังหวัดภาคใต้ การสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมทั้งงานการกุศลต่างๆ การร่วมงานกาชาด การบริจาคโลหิต การปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ และการทำงานจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่วัด โรงเรียนและโรงพยาบาล ในพื้นที่ของภาคใต้แม้จะสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ แต่ยังอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์การก่อความไม่สงบ โดยทางสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 15 ได้สนับสนุนนโยบายเยี่ยมเยียนบำรุงขวัญกำลังพล ที่ปฏิบัติงานในแนวหน้าและครอบครัวที่อยู่ในแนวหลัง โดยการสนับสนุนเงินบำรุงขวัญให้กับกำลังพลและครอบครัวประสบเหตุการณ์ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 15 ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ เสริมสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่ 15 ให้มีการตื่นตัวในการสร้างองค์ความรู้ในการทำงานสร้างความเป็นจิตอาสา มองเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เข้าใจบริบทขององค์การเป็นภริยาทหาร ในพื้นที่เสี่ยงภัย สามารถสร้างพลังใจในการทำงานและสร้างความรักความสามัคคีต่อกัน สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 15 จะมุ่งมั่นและสนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายของสมาคมแม่บ้านทหารบกอย่างต่อเนื่อง พร้อมสร้างครอบครัวกำลังพลให้มีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข สอดคล้องกับคำขวัญของสมาคมแม่บ้านทหารบกที่ว่า ครอบครัวเข้มแข็ง เป็นแรงใจทหารกล้า
เข้มแข็งเป็นแรงใจให้ทหารกล้า เธอดูแลแนวหน้า แนวหลังฉันอยู่ตรงนี้ สร้างความผูกพันดูแลกันให้อยู่ดี รากฐานดีครอบครัวมีเรี่ยวแรงพลัง ปกป้องพ้องไทยให้ชาติยืนยง ห่วงหน้าไม่ต้องพะวง ข้างหลัง แม่บ้านทหารบกไทย สานดวงใจให้แนวหลัง สร้างขวัญบำรุงกำลังทหารไทย ด้วยใจของแม่บ้านทหารบกไทย